สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูแดงก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับดอกไม้นะคะ ดอกไม้นะคะถ้าแบ่งตามลักษณะเพศนะคะเขาจะแบ่งออกเป็น2ประเภทนะคะ ก็คือดอกสมบูรณ์เพศกับดอกไม่สมบูรณ์เพศนะคะ เราจะมาดูตัวอย่างของดอกสมบูรณ์เพศนะคะ ดอกสมบูรณ์เพศหมายถึงดอกหนึ่งดอกนี้นะคะเขาจะมีทั้งเกสรตัวผู้แล้วก็เกสรตัวเมียอยู่ในดอกเดียวกันนะคะ เช่น ดอกบัว ดอกกล้วยไม้ ดอกกุหลาบ ดอกข้าว ดอกผู้ละหง เป็นต้นนะคะ ส่วนอันที่สองนะคะก็คือ ดอกไม่สมบูรณ์เพศนะคะ ซึ่งดอกไม่สมบูรณ์เพศนี่นะคะ เกสรตัวผู้กับเกสรตัวเมียจะอยู่คนละดอกกันนะคะ เช่นดอกข้าวโพด ดอกฟักทอง ดอกมะละกอ ดอกตำลึง ดอกมะยม เป็นต้นนะคะ ซึ่งข้อสอบของ นักวิชาการเกษตรเองแล้วก็ครูเกษตรนะคะ โดยส่วนมากแล้วนะคะ ชอบออกนะคะ เพราะว่ามันเป็นความรู้พื้นฐานที่นักวิชาการเกษตรและคนที่มีความรู้ด้านการเกษตรจะต้องรู้นะคะ และจะต้องจำให้ได้ว่า ตัวอย่างของยกตัวอย่างได้เลยว่า คุณจะต้องจำเรื่องว่าดอกเกสรดอกที่สมบูรณ์เพศมีอะไรบ้าง คุณต้องจำ ดอกไม่สมบูรณ์เพศมีอะไรบ้าง คุณต้องจำ เพราะมันออกข้อสอบนะคะ